ครับลองตีตรงนี้นะครับหมายคลองธรรมชาตินะครับผม ใช้เป็นกบยาง S วัน นะครับเหยื่อตัวใหม่นะนัทโคราชานะครับ ครับนะครับ โดน ตัวไม่โต ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นี่นะครับผม ปืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะครับ <laughs> ชนป๊อกครับ ตัวแค่นี้ยังเต็มเต็มปากนะครับ กบยาง S วัน นะครับ ของอนัทโคราชานะครับผม เล็กมาก เดี๋ยวปลดปล่อยดีกว่านะครับ แป๊บนึงนะครับ ดูตัวเบ็ดก่อน นี่ครับปล่อยนะครับ S วัน นะครับ หมายนัทโคราชานะครับผม สภาพหมายหมายคลองนะครับ ย้ำไปย้ำมาโดนนะครับใบสปินนะครับ ดัดมาตีน้ำดังดีมากครับ เรียกปลาได้ดีครับผม S วัน สุดยอดมากครับผมฝั่งนี้ครับช่องน้ำไหล น้ำไหลลงมานะครับ กบยาง S วัน นะครับเหยื่อตัวใหม่นะนัทโคราชา โดนจนได้ ช่องน้ำไหล ผม ย้ำไปย้ำมานะครับโดนจนได้นะครับเป็นช่องน้ำไหลนะฝั่งนั้น ใสสวยเลยนะครับ <coughs> หลุด แป๊บหนึ่งนะครับ โดนหมิ่นนะครับผม โอ้โห น้ำเต็มหน้ากล้องเลยแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับปลาช่อน คลองครับใส่อ้วนๆครับ กับ กบยาง S1 นะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของนันนัทนะครับโคราชานะครับจากค่ายโคราชาโคราชานะครับ เป็นหมายคลองครับช่องน้ำไหลฝั่งนู้น รู้เรื่องครับ S1 ใบสปรินนะครับดัดมาครับเรียกปลาได้ดีนะครับ ครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับฝากไว้ด้วยครับกบยาง S1 สุดยอดมากครับผม